ความเจริญจะเริ่มจากการเห็นไม่ใช่การดูถูก คุณไม่ได้ต้องการรวยเพื่อที่คุณจะเอามือไปจับแบงก์หรอก แต่คุณต้องการความรู้สึกถึงความร่ำรวย เรามนุษย์เนี่ยทำทุกสิ่งเพื่อให้คุณได้ประสบ ประสบแล้วคุณจะได้รู้สึกกับมัน แล้วนั่นคือ key หลักเลย part แรกที่ทำใน Workshop นี้คือการออกแบบประสบการณ์ชีวิต เพราะความรู้ดีว่าคุณเกิดมาที่นี่เพื่อมาประสบ คุณไม่ได้เกิดมาที่นี่เพื่อสะสมเงิน คุณไม่ได้เกิดมาที่นี่เพื่อสะสมรถ คุณไม่ได้เกิดมาที่นี่เพื่อสะสมของภายนอก แต่คุณเกิดมาที่นี่เพื่อสะสมประสบการณ์ หรือเพื่อสนุกในการใช้ชีวิต คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณไม่ได้กระจอก คุณเป็นมนุษย์ที่แข็งแกร่ง ตื่นรู้ มีสภาวะสู่การตื่นจึงเกิดเป็นมนุษย์ได้ ไม่งั้นคุณไม่ได้เป็นมนุษย์หรอกค่ะ คุณชนะตั้งแต่คุณได้เป็นตัวอ่อนแล้วอะมันต้องกี่ดวงจิตที่ปรารถนาจะเกิด แต่คุณได้เกิด คุณชนะแล้วนะ อย่าดูถูกตัวเอง อย่าด่าตัวเอง จงชื่นชม มองหาจุดดีและพัฒนาสิ่งนั้น ความเจริญจะเริ่มจากการเห็น ไม่ใช่การดูถูก part ที่สองที่กวางให้ก็คือ พาออกแบบรายได้ หลายคนคิดว่ารายได้เท่ากับเงินเท่านั้น แต่จริงๆว่ารายได้เนี่ยหรือจำนวนเหล่านี้เนี่ยมันแปลงไปสู่ดวงจิตที่ตื่นรู้ แปลงไปสู่ดวงจิตที่เราได้ยกระดับเรียบร้อยแล้ว เป็นจำนวนความสุขของลูกค้า ถ้าคุณไม่ตื่นรู้ในจิตวิญญาณคุณจะตีทุกอย่างเป็นตัวเลขหมด แล้วคุณจะตัดสินตัวเองด้วยตัวเลขของคุณ ด้วยตัวเลขที่ดูคุณตอนนี้ ด้วยตัวเลขที่เป็นของมายา แต่ถ้าคุณเข้าใจการออกแบบข้อที่สองคือออกแบบรายได้ หรือออกแบบปริมาณ ซึ่งปริมาณนี้เนี่ยคือปริมาณความสุข ปริมาณดวงจิตที่ตื่นรู้ การที่คุณดำเนินทางด้านจิตวิญญาณ คุณก็ต้องรู้จักออกแบบเหมือนกัน ถ้าคุณออกแบบไม่เป็น คุณก็จะไม่ทำอะไรเลย มันจะไม่สู่ข้อที่สามคุณรู้ไหมว่าการลงมือทำเนี่ยเป็นสิ่งสุดท้าย ไม่ใช่ทำมั่วๆซั่วไปก่อน แล้วค่อยออกแบบที่หลังแบบนี้โคตรเสียเปรียบ คุณจะเหนื่อยมากในชีวิต แต่ถ้าคุณออกแบบเสร็จแล้วแล้วคุณเดินตามสิ่งที่คุณออกแบบ แล้วมันเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาแท้จริงในชาตินี้ของคุณนะคุณจะเดินแบบง่ายๆสบายๆ คุณจะเดินแบบคุณโฟกัสถูก คุณจะเดินแบบว่าลงมือทำแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อได้ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และ part ที่สามเนี่ยกวางจะพาคุณออกแบบการลงมือทำหรือทำด้วย inspiration ทำด้วยแรงดลใจทำด้วยความสุขทุกขณะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณออกแบบรายได้ได้แล้วเนี่ย คุณเห็นชัดเจนต่อหน้าต่อตาคุณเนี่ยว่ามันเป็นไปได้นะ คุณจะยังมีความกลัวหน่อยๆแหละ แต่คุณจะทำทั้งๆที่กลัว เพราะคุณรู้ว่าคุณกำลังจะทำเพื่ออะไร คุณเดินไปข้างหน้าเนี่ยทางมันมืดนะ แต่คุณรู้ว่าคุณเดินไปข้างหน้าแล้วอ่ะ คุณจะเจอขุมทอง คุณเดินไปข้างหน้าแล้วคุณจะเจอคนที่คุณรักรออยู่ คุณกลัวไหมความมืด คุณกลัวความมืด แล้วถามว่าคุณจะเดินไหม เพราะฉะนั้นแก่นคือ คุณจะรู้แท้ในตนได้ ก็ต่อเมื่อคุณได้ออกแบบชีวิตของตน มนุษย์ผู้รู้แท้ในตน มักไร้ซึ่งความกลัว ถึงมีความกลัวก็เป็นความกลัวแสนกระจอกทำอะไรไม่ได้ กลัวแต่กลัวแบบเจริญ กลัวแต่กล้าทำทั้งๆที่กลัว